สวัสดีครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้แซมพามาดูรถเตรียมที่จะส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับผม คุณลูกค้ากำลังเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีนะครับผมรับรถช่วงบ่ายวันนี้นะ นี่คันนี้จะเป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม เลขไมล์หกหมื่น ราคา ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท แต่แซมจะบอกว่าก่อนหน้าเนี่ยรถคันนี้ติดสติกเกอร์เป็นสีฟ้าน้ำเงินนะครับผม ซึ่งเนี่ยแซมลอกออกให้แล้วที่แซมเคยบอกว่าเป็นสีขาวครับ รถที่เป็นสติกเกอร์อ่าในเล่มเนี่ยก็จะลงแบบนี้เลยครับ นี่ ฟ้าน้ำเงินหลายสี ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวแซมจะแก้ให้เป็นสีขาวให้นะครับผม เนี่ยคือลอกออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลย นี่สวยไหมสวยไหมนี่เตรียมส่งมอบแล้ว เป็นหน้าหล่อนะครับผม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด นะดู แซมก็เช็คในเรื่องของพวกไฟนงไฟหน้าให้หมดนะ ห้องคงห้องเครื่องล้างสวยงามสะอาดนะครับผม ดูนะครับผม นี่ดูแผ่นพงแผ่นเพจสวยงามอยู่นะครับผม เนี่ยเตรียมส่งมอบแล้วนะครับ รอลูกค้าเดินทางมารับนะครับผม ขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้าดูความหล่อเต็มๆหน่อยนะ ดู นี่เลยนะครับผมนี่ เป็นแบบมีแครี่บอยทรงเก๋งนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะ มาพาไปดูด้านท้ายก่อนเนี่ยล้อเลอก็ดำเชียฉ่ำๆนะครับนี่ ดูแคสทรงแคสซีไม่มีสนิมเลยนะครับ สวยมากนะครับ สวยงามเลยนะครับ ลองมุดดูก็ได้ช่วงลงช่วงล่างนะครับ ไม่เป็นสนิมเลยนะครับผมสวยงามมากนี่ครับ ไฟทางไฟท้ายก็ติดพร้อมใช้งานเลยนะครับ อันนี้คือลอกสติกเกอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่แซมเคยบอก มันไม่ใช่เป็นสีครับ เป็นสติกเกอร์ของหน่วยงานหนึ่งเดี๋ยวแซมพาไปดูก่อนที่จะสวยงามหล่อๆแบบนี้จะเป็นแบบไหนนะครับผมนี่แบบนี้เลย นี่สวยไหมสวยไหมนะครับเนี่ยนี่เราก็ให้ตามนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวแซมแก้ลงเล่มให้นะเป็นสีขาวกลับคืนมาเป็นสีขาวให้นะครับผมไม่ต้องกังวลนะ นี่นะ ดูก่อนดูแถวหลังก่อนดูสะอาดสวยงาม เบาะเบิกก็คือฟอกให้เรียบร้อยนี่นะครับ เกียร์ออโต้นะะดูชัดๆก่อน นี่นี่ครับคันนี้เลขไมล์หกหมื่นเท่านั้นนะ ปี ยี่สิบเอ็ด นี่นะครับ นี่เกียร์อัตโนมัตินะครับ จอนี้จะเป็นแบบสัมผัสแล้วนะครับ แต่ไม่มีกล้องมองหลังนะ เป็นแบบสัมผัสนะอ่ะให้ดู นี่เป็นแบบสัมผัสนะครับ นี่นะ สวยงามเลยพร้อมใช้งานนะครับผม กระจกก็เป็นแบบ พับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผม นี่นะอันนี้ อันนี้คือสภาพหลังจากที่แซมเก็บงานให้แล้วเดี๋ยวแซม ขออนุญาตพาไปดูก่อนหน้าที่จะ เป็นแบบนี้จะเป็นแบบไหนนะครับ จะเป็นสติกเกอร์แบบไหนเดี๋ยวแซมพาไปดูจะมีอีกอีกหนึ่งคันนะครับที่จะเป็นสีขาวแบบนี้นะเวลาลอกสติกเกอร์กับอีกหนึ่งคัน จะเป็นสีบรอนซ์เงินมีสองคันนะครับเกียร์ออโต้เลขไมล์ หกหมื่นกับ แปดหมื่น นะอ่าพวกนี้เตรียมส่งมอบนะครับสีส้ม แต่ถ้าเกิดใครอยากได้สีส้มแบบนี้ราคาสองสี่เก้าแซมมีอีกคันนึงนะ แซมมีอีกคันนึงนะครับเลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน นะทักมาได้นะ ทักมาได้นะเดี๋ยวแซมพาไปดู ตัวสีฟ้าหน่อยที่แซมบอกมีว่างอีกคันหนึ่ง เป็นรุ่นเดียวกันปีเดียวกันนะครับ ก่อนหน้าที่จะส่งมอบจะเป็นแบบไหน คันนี้เลยถึงแล้วนะครับ เนี่ยครับคันแบบนี้นี่ นี่ คือคันสีขาวเมื่อสักครู่นี้แหละครับ ที่แซมบอกเนี่ยครับเป็นรถหมดสัญญาจากหน่วยงานตามนี้นะ นี่เป็นแบบนี้เลยเป็นสติกเกอร์ที่แซมบอกเนี่ย เป็นสติกเกอร์นะครับพวกเนี้ยคือสติกเกอร์ทั้งหมด เนี่ย เนี่ยครับ นี่เลยคันนี้เลขไมล์แปดหมื่นนะยังว่างอยู่นะครับ แซมลอกออกให้ก็คือจะหล่อๆแบบเมื่อกี้เลยนะครับ สติกเกอร์ตรงนี้ไม่ได้กินในส่วนของตัวถังสีตัวถังด้วยนะ ไม่เป็นลงเป็นรอยด้วยนะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น นะครับราคาห้าสี่สี่ปียี่สิบเอ็ดนะหรือยี่สิบเอ็ดนะ แล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงินอีกคันนึงเลขไมล์ หกหมื่นหนึ่งพัน ถ้าเกิดใครอยากได้สีบรอนซ์เงินนะแซมก็มีอยู่ เลขไมล์ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับ มาเดี๋ยวแซมพาไปดู จะจอดหลบอยู่ในซอกนิดนึงนะ รถปียี่สิบเอ็ดเหมือนกัน คันไหนว่า นี่เจอแล้วเจอแล้ว แต่ว่าพวกเนี้ยสีฟ้าเนี่ยการประปานี่คือเป็นสีเลยนะครับเป็นสี ลงเล่มแล้วแก้ไขในเล่มไม่ให้ไม่ได้นะครับเราจะขายแซมจะขายสีตามนี้เลยนะถ้าเป็นรถของ สีฟ้าตัวนี้อันนี้คือเป็นสีไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะครับจะเป็นสติกเกอร์นี่คือสีเลย ลงเล่มเลยแต่เมื่อกี้แซมแก้ให้เป็นสีขาวได้นะครับอันนี้เราขายถ้าเกิดแซมขายก็คือจะขายตามสีนี้เลยนะครับไม่ได้แก้ไขเล่มให้นะเพราะมันเป็นสีไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ แล้วก็ที่แซมเคยบอกคลิปก่อนนะเนี่ยรถรถเนี่ยกลุ่มสีฟ้าพวกเนี่ยรอราคานิดนึงจะทำแคมเปญราคาลงมาแน่นอนนะจะเป็นแบบแคปแล้วก็สี่ประตูอันนี้ปีสิบเก้านะ รอนิดนึงต้นเดือนหน้ามาแน่นี่อีกคันหนึ่งที่แซมบอก ปีเดียวกันครับ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์ หกหมื่นหนึ่งพัน นะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน ถ้าเกิดว่าใครอยากได้สีบรอนซ์เงินนะครับ ก็แนะนำเป็นคันนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้สีขาวก็จะแนะนำเป็นคันเมื่อสักครู่นี้นะ เป็นสติกเกอร์สีฟ้านะ นี่ คันนี้ก็สวย สวยเลย ที่มีต้องเก็บงานมีแค่ริ้วรอยรู้สึกว่าจะมีฝั่ง ฝั่งซ้าย เดี๋ยวนะครับ แซมเห็นอยู่แวบๆ อ่า มีเนี่ยนิดเดียว เนี่ยครับ แซมว่าปั่นก็ออกแล้ว ไม่ต้องเก็บสี เนี่ยครับ เนี่ยปั่น แซมว่าปั่นก็ออกแล้ว คันนี้เลขไมล์ หกหมื่นหนึ่งพัน นะ สวยเลยครับ รับรองราคา ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ราคาเท่ากันเลยทั้งสามคันนะ รุ่นเดียวกันทั้งหมดนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด คันสีฟ้าเลขไมล์ หกหมื่น อ่า แปดหมื่น แล้วก็คันนี้เลขไมล์ หกหมื่น นะ โอเค สวยงามเลย สวยงามเลยนะครับผม แล้วก็จะมีคันนี้อีกคันนึงนะ แต่ว่าคันนี้จะราคาสูงกว่าเมื่ออ่าสองคันที่แซมแนะนำไปนะ คันนี้จะอยู่ราคาราวๆอยู่ที่ หกแสน ขึ้นนะครับ แต่ว่าราคาแซมไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่ แต่ หกแสน ขึ้นนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงิน ถ้าแนะนำให้แนะนำคันด้านนี้ดีกว่า ให้แซมให้ดูทะเบียนเลย ขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้เนาะ คันนี้ราคา ห้าสี่สี่ นะ กทนี้นะ แปดสองหกสาม นะ ใครอยากดูรูปคันนี้เพิ่มเติม ทักแซมมาในไลน์ส่วนตัวได้นะครับ แซมถ่ายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ห้าสี่สี่ นะครับผม ก็ประมาณนี้ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ด้วย ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม แซม RDD Car Center ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผม